มีใครจะไปหายายมั่งแม่จะเอายาไปให้ยาย โอ้โหมีตังจะไปหายายเหรอ จะไปหายาย จะไปหายาย อือหือ อือหือ ไปหายายเหรอ คิดถึงยายเหรอ คิดถึงยายเหรอ ไปหายายเหรอ ไปเปล่า ไปเปล่า ไปหายายเปล่า ไปเปล่าไป โอ้ยไปหายายอยากไปหายาย อือหือ จะไปหายายอ่ะ จะไปหายาย ไปเปล่า ไปหายาย อยากจะไปหายาย เอายาไปให้ยาย ไปหรือเปล่า ไปเลย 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 อืม ทำไมอ่ะ ให้แม่อุ้มป่ะ ต้องอุ้มไปนะ โอ้ยเดินไปเองไม่ได้นะ ต้องอุ้ม